สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มากินมัฟฟินนำกันจ้ะมื้อนี้จัมโบ้เลยจ้ะ จัมโบ้เลยก้อนใหญ่เลยล่ะ อันนี้มัฟฟินนี่6ชิ้นเนาะจ้ะ6ชิ้น3.98 3.98กะตีซะว่า4เหรียญ4เหรียญก็120อันนี้ถือก็เที่ยวที่แล้วอีกจ้ะ ไปพ้อห้างใหม่มา ห้างนี้เขาก็เคยไปจ้ะปกติแล้วข้อยบ่เคยไปห้างนี้ ตื่นเต้นแฮงพ้อของใหญ่แล้วก็ถูกใจพร้อมใหญ่อีหลีเด้อจ้ะ เบิ่งเด้อสิเบิ่งพุ่นนะ ใหญ่กว่าหน้าข่อยอีก ใหญ่ ทั้งสูงทั้งใหญ่ <laughs> นี่ ใหญ่ว่าจ้ะ พ่อใหญ่ก็มานั่งหาวอยู่นี่เนาะ <laughs> คักหลาย เดี๋ยวไปกินนำกันจ้ะ รสชาติสิแซ่บบ่ ขออนุญาตใส่มือเลยจ้ะล้างแล้วเด้อ โอ้ย ใส่ช้อนดีกว่าจ้ะ ชิ้นใหญ่ๆ ข้อยเป็นคนมักกินช็อกโกแลต แซ่บจ้ะ บ่แซ่บส่ำห้างเก่า ห้างเก่าแซ่บกว่านี้
Oh,
แต่ว่าก็บ่แย่จ้ะ ถ้าให้ เต็ม10ได้8ห้างเก่า10เต็ม10จ้ะ ห้างเก่าก้อนน้อยกว่านี้แต่ว่าราคาส่ำกัน ถ้าผู้ใดจำได้เนาะ แต่ว่าก็แซ่บคือเก่าผู้ใดมักช็อกโกแลต บ่ว่าสิ เป็นตายร้ายดีจั่งใดก็ว่าแซ่บคือเก่า <laughs> แซ่บจ้ะ มันมีเม็ดช็อกโกแลตนำเนี่ย แซ่บ อัน ข้าวบ่กินก็ได้เด้อจ้ะ ว่าแต่ได้กินของหวาน ได้กินช็อกโกแลต ติดช็อกโกแลต ไอศกรีม ไอติมก็เป็นไอติมรสช็อกโกแลตจ้ะ ข้างในก็สิมีเม็ดช็อกโกแลตอยู่ข้างในเนาะ เห็นบ่จ้ะ มาซูมใกล้ๆ แซ่บ อยู่ในตู้เย็นบ่มีหยังเลยจ้ะ มีแต่ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนี่มักมาตั้งแต่น้อยๆ แล้วจ้ะ อยู่บ้านเฮามันก็บ่มีช็อกโกแลตแบบนี้เนาะ แต่สมัยเป็นเด็กน้อยๆ เป็นเด็กน้อยนักเรียน อันนี้บ่เหมาะสำหรับผู้ใดที่ลดหุ่นเด้อจ้ะ เนื่องจากว่ามันหวาน แต่ว่ามันก็แซ่บ เฮ้ย แต่ว่าลดหุ่นติ ลดหุ่น น้ำเป๊ปซี่ ช็อกโกแลต เดี๋ยวไปเอาทิชชู่ก่อน มื้อนี้บ่ได้กินข้าวเด้อจ้ะ กินช็อกโกแลตอยู่หมดมื้อหนึ่ง อันพอได้กินช็อกโกแลตแล้ว มันคือจั่งอิ่มนี่จ้ะ ได้กินช็อกโกแลตแล้วก็เป๊ปซี่แล้วมันบ่หิวข้าว บ่กินข้าวก็ได้หมดมื้อ กินบักส้มสี่หน่วย แล้วก็ช็อกโกแลต ดำๆ คือโพรง คือโพรงอัน โพรงอิหยังเกาะ โพรงปลวกนะ อิ่ม ก้อนใหญ่กินบ่หมดจ้ะ เบิ่ง ข่อยอิ่ม เดี๋ยวจั่งสิกินอีก กินบ่ไหวอีหลีจ้า มื้อนี้ก็บ่มีหยังแล้วล่ะจ้า สั่งกันซ้ำนี่ล่ะเนาะ บ๊ายบาย มื้อใหม่จั่งมากินกันใหม่จ้ะ นี่ที่เหลือ ใหญ่จนกินบ่หมด เห็นบ่ ใหญ่จนกินบ่หมดจ้ะ
Start wearing out your heels, you lucky creeps. Get going. Gonna give me that gun back. You got a chance. Take on a chance. I don't know the country, you got the guns. Why should I save yours? I save yours.